สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเครนขนาด สิบ ตันนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเขาเป็นรถเครนของยี่ห้อ TADANO นั่นเองนะครับลูกค้าครับเป็น TADANO รุ่น TR หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่ง นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะก็แน่นอนตัวนี้นะฮะขึ้นมาเป็นตัวรหัสที่เป็น TR หนึ่งร้อย ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็แน่นอนเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะรูปทรงนะฮะโฉมบอดง body ของเขาเนี่ยนะฮะก็จะมีความโค้งความเหลี่ยมนะฮะของตัวรถเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะตัวรถเนี่ยก็จะดูมีมิตินะฮะดู modern ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะนี่นะฮะหรือว่าถ้าเกิดเรียกกันสั้นๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่าเคโวนะฮะเรียกง่ายๆนะฮะชื่อเล่นเขานะฮะเคโวหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วนะครับนี่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะก็ตามที่ลูกค้าได้เห็นได้ชมกันเลยเขาจะเป็นรถเครนที่เป็นรถเครนสเปครถเครนสี่ล้อนั่นเองนะครับนี่นะฮะรถเครนสี่ล้อนะแน่นอนนะฮะเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวที่หน้างานเป็นหลักนะครับตัวนี้นะครับก็คือล้อของเขาเนี่ยเราสามารถปรับทิศทางนะของล้อได้หลายทิศทางนั่นเองนะครับจะให้เขาเลี้ยวล้อหน้าก็ได้เลี้ยวล้อหลังก็ได้เลี้ยวพร้อมกันทั้งสี่ล้อก็ได้นะฮะหรือว่าจะเลี้ยวเนี่ยให้ล้อไปคนละทางเพื่อใช้เลี้ยวในมุมแคบก็ได้นะหรือว่าจะขับสองนะฮะก็ได้ขับสี่ก็ได้นะตัวนี้นะครับอ่า option การเลือกใช้งานของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆนะฮะก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดหน้างานท่านใดที่มีพื้นที่ค่อนข้างแคบแล้วก็มีพื้นที่จำกัดนะฮะตัวนี้เนี่ยจะช่วยตัวเองได้เยอะมากๆนะฮะใช้งานได้สะดวกสบายคล่องแคล่วมากๆนะครับอ่าโอเคถัดมานะฮะในส่วนของสเปคขาของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคขาไขว้แบบนี้นะฮะหรือว่าขา X แบบนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวนิยมนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะรูปทรงสวยนะตัวนี้นะครับแผ่นรองขานะฮะมีมาให้ครบนะครับตัวนี้นะครับมีมาให้ครบทั้งสี่อันเลยซึ่งปกติเนี่ยบางคันก็มีบางคันก็ไม่มีนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีมาให้ครบทั้งสี่แผ่นเลยนะครับนี่อ่ะดูทางขึ้นกันนิดนึงนะครับตัวนี้ก็อย่างที่ได้แจ้งไปเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวนะเขาก็จะทำมาเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลยนะครับอ่าคล่องตัวมากๆเพราะว่าเวลาเดินขึ้นรถเนี่ยเราไม่ต้องเปิดพื้นที่การในการเปิดประตูนะฮะเราสามารถสไลด์แบบนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคเข้าไปดูภายในกันนิดนึงนะครับชึบ นี่หน้าตาโฉมภายในนะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นะฮะแอร์นะฮะการนำความเย็นนะครับแน่นอนมาเย็นพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับเอามาก็ลุยงานบ้านเราได้ชิวๆเลยนะฮะเปิดดู safety กันนิดนึงนะครับนี่ถ้า safety ใช้ได้ต้องร้องนะครับลูกค้าครับเพราะว่าตะขอเรายังไม่ได้ห้อยลงมาจากตัว safety นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะร้องแบบนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะหน้าจอปกติ safety นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของพวกนะฮะระบบการใช้งานอื่นๆของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นการกางขานะฮะสวิงนะฮะยกแขนยืดสุดบูมพวกนี้เนี่ยที่ร้านก็ได้ทำการ test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็มาครบหมดเลยนะฮะเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับนี่นะฮะ ชิปอืมหล่อมากนะครับอ่ะปีนขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะเขาจะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกับรถบรรทุกบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะลูกค้าครับในส่วนของพวกอะไหล่นะฮะการหาช่างการหากรองของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าหาได้ง่ายและก็มีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยามากๆนะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเครื่องเหมือนกับรถสิบล้อเนี่ยลูกค้าครับนะฮะเราจะสามารถหาซื้ออะไหล่ของเขาเนี่ยเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะเปิดฝาให้ดูนะครับชิป นะนี่นะฮะในส่วนของเครื่องของเขานะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเขานะเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Hino ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ ดี นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะก็ถือว่าเฟี้ยวมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะลูกค้าครับแห้งดีหมดเลยนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีปกตินะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังก็สวยนะมีช่องเก็บของติดมาให้ด้านบนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดสลิงของเขานะครับก็มาสวยดีปกตินะไม่ได้มีตัวตรงไหนที่ฟูนะฮะที่มีเหล็กฟูออกมาเลยนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันต่อนะครับชิป ปึ๊บอ่ะนี่นะฮะ ด้านล่างนะครับฝั่งซ้ายของเขานะฮะก็จะหน้าตานะฮะโฉมงามประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะแผ่นรองขาอีกสองแผ่นที่เหลืออยู่ตรงนี้นะแล้วก็ด้านข้างของเขานะฮะแน่นอนตามสไตล์รถเครนของญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีตัว control นะฮะคุมการกางขาด้านข้างของตัวรถแบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เพื่อแบบว่าบางทีหน้างานของเรามีความแบบความแคบนะฮะมีวัสดุหน้างานกองอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็สามารถมากางขาตรงนี้ได้นะครับเพื่อเพิ่มความละเอียดให้กับหน้างานได้เลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการกางขาบนหัวเก๋งเนี่ยบางทีมันมองหน้างานไม่ค่อยชัดนะฮะเราก็สามารถลงมาตรงนี้ได้แล้วก็ทำการกางขาตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะรถเครนญี่ปุ่นมีมาให้ทุกคันนะครับนี่นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพภายในสภาพเครื่องนะของเจ้าตัวรถเครนนะฮะ TADANO TR หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่ง คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบการใช้งานของเขานะฮะมาครบหมดเลยนะฮะตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานนะแล้วก็ค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็น่ารักมากๆไม่แพงนะอยู่แค่หลักต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะกับตัว TADANO TR หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่ง คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ